สำหรับตัวโปรเจกต์ ห้า แอล รุ่นประหยัดนะครับ ตอนนี้ผมแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนแล้วนะฮะก็ แยกเครื่องยนต์แยกหัวเก๋ง แยกคัสซีนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มไม่ประหยัดแล้ว แต่ก็ยังยังคงคอนเซปต์ก็คือ รุ่นประหยัดโดยการทำ ห้า แอล เนี่ยให้มัน กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประหยัดด้วยในราคาที่ไม่แพง แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูว่าราคาแต่ละอย่างที่เราทำไปมันเป็นเท่าไหร่นะครับ อันไหนไม่ดีแล้วก็แก้ไขเปลี่ยนใหม่ให้มันดีให้มันได้ตาม standard เดี๋ยวผมแตกออกมาเป็น อี พี นะครับ เพื่อนๆจะได้ดูได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่แตกเป็น อี พี เนี่ยเวลาที่ผมไปทำ present ทำคลิป มันก็จะมี D-Max มันก็จะมี Tiger มีมิตซูมันจะเดี๋ยวมันมั่วเดี๋ยวงงนะเดี๋ยวแตกเป็น อี พี ดีกว่าเป็นโปรเจกต์ร่วมกันนะเพื่อนๆนะตัวนี้เป็นโปรเจกต์ร่วมกัน ว่า ถ้าเราเอาตัว ห้า แอล มาทำแล้ว มันไม่ดี อันไหนเราแก้ไขเราเปลี่ยนแปลงเราทำออกมาให้มันดีให้มันพร้อมใช้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ต้นทุนมันจะสูงต้นทุนมันจะต่ำ หรือยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ น่าสนใจน่าสนใจมาแล้วเดี๋ยวเราทำไปด้วยกันเลยนะครับทำไปด้วยกันทำไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับตัวโปรเจกต์ ห้า แอล รุ่นประหยัดนะครับ